สวัสดีทุกคนครับ มากินมากะลอง ที่จริงกินไปแล้วเยอะแหละ กินไปกี่ชิ้นวะ ช่างแม่งฮะ แดกไปแล้วไม่รู้กี่ชิ้นชิ้นหนึ่งแล้วก็ที่เหลือ2ชิ้นแดกไปแล้วครับรสมากะลองสุดท้ายรสบลูเบอร์รี่ครับหอมบลูเบอร์รี่หีลูเบอร์เรอร์ ยัดทั้งคำแม่ง
พรุ่งนี้เช้าต้องอาบน้ำนะ
ครับ แม่งเลยไม่รู้สึกถึงความเป็นบลูเบอร์รี่เลย อันนี้หีรูไม่เบอร์เลอร์แล้วน่าจะเล็กนิดเดียว ครับ
บอกแม่เลยโอนให้แล้ว บอกแม่เลยโอนให้แล้ว
อันต่อไปจะเป็น ช็อกโกแลต ดูไบ แต่สำหรับกูดู เนี่ยครับเป็นเส้นไม่ใช่เส้นคุณภาพแต่เป็นเส้นหมอย ครับไม่รู้ว่าใต้ฝามันหยอดน้ำอะไร หนืดๆมาให้นะครับอาจจะเป็น น้ำวะ นะครับมากินกันเถอะนะครับ ไอ้เหี้ยทำไมรสชาติเหมือนหมูกรอบวะ ไม่ก็ไปเก่งเลย เส้นคุณภาพรสชาติเสือกเหมือนหมูกรอบเนี่ยแถวตลาดบ้านกูเลย นี่เอาหมูกรอบมาทำวะ ครับ ครับเหมือนขี้ที่กูขี้ไปเมื่อตอนเย็นครับขี้แบบขี้ใส่แกงผัดฟักทองก็ว่ามากินกันต่อเถอะ นั่งคำ หวานรสชาติหวานแต่หวานเยอะไปหน่อย เค็มปื้ดเค็มเพราะขี้มือเพราะหรือว่าเค็มเพราะเส้นไม่รู้นะ ก็ งั้น ต่อไปอันสุดท้ายโอ้ยเหี้ยหวาน ทิมเบอร์ลิงดับเบิลวัชชะ นั่นแหละ เป็นเค้กมัทฉะ ครับ มัทฉะจีนแดงเปล่าวะ <laughs> แกะไงวะไอ้เหี้ย <coughs> ก็ โอ้โหเหี้ย ประมาณนี้ครับ เหมือนเนี่ยเหมือนหัวคนเป็นเชื้อราเลยเหี้ย นี่ตัวอะไรถั่วเหรอ มิสเตอร์โดนัทก๊อปเกรด A ครับ <laughs> ตามนั้นเลย <laughs> เลยครับ แม่งเหมือนชิบหายเลย ข้างในมีสังขยาครับดอกหยอกไอสัตว์มัทฉะ ก็ กลัวไม่ใช่แล้ว ไอตัวแป้งอะกัดไปกูได้กลิ่นลูกชิ้นปลาไม่รู้ทำไม ตัวมัทฉะ เขียวๆกินไปเริ่มมึนๆแล้วกูไม่แน่ใจว่ามัทฉะหรือใบกระท่อมต้มมายัดไส้นะ ก็ นุ่ม อ่ะไอ้เหี้ยคำแรกติดใจคำต่อไปติดคอเลยกู ถ้าอยู่ดีๆกูกินแล้วกูขำขึ้นมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะเหี้ยเขียวขนาดเนี้ย กูไม่ไปใส่บ้องแล้วก็ ก็บุญละ โดยเริ่มถือว่าสุดยอด โอ้ยเหี้ยแป๊บนึงกูติดคอ